จะพูดถึงเรื่อง concept เรื่องกำไรขาดทุน discount tax interest นะคะงงไปหมด ทำไมเขียนเยอะจังนะคะ กำไรนะคะ กำไรขาดทุน discount discount คือลดราคา tax ก็คือภาษีเนาะ interest คือดอกเบี้ยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวพี่ mark ไว้นิดหนึ่ง นะคะ mark ไว้ตรงนี้ discount คือลดราคาเนาะ discount sale อะไรต่างๆ เนี่ย น่าจะเคยเจอ tax คือภาษีนะคะ โอเค ภาษี ขนลุกแล้ว <laughs> interest คือดอกเบี้ยค่ะ นะคะ ภาษีมูลค่าเพิ่มมันต้องเพิ่มขึ้นจากราคาจริงนะ เออ เรื่องภาษีนะ โอเค นะ เราไม่จะไม่ได้เรียนบัญชี เราไม่ต้องมาทำแบบภาษีมันไม่ได้ยากแบบมีโจทย์ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะคะ เขาก็บอกเปอร์เซ็นต์มาก็แค่เปอร์เซ็นต์ที่มันเพิ่มขึ้นจากเดิมเท่านั้นเองนะ อ่ะ มาดูคำว่ากำไรกับขาดทุนหน่อย นะ ดอกจันไว้หน่อยคำว่ากำไรกับขาดทุนนะคะ อ่ะคำว่ากำไรนะคะ เวลาเราขายของซื้อของได้กำไรเนี่ย แสดงว่า เราขายมากกว่าซื้อ ใช่ไหมรับมากกว่าจ่ายเราจะได้กำไรนะคะ เราเข้าใจตรงนี้ก่อนคำว่ากำไรมาจากไหน คือขายลบซื้อนะ ขายลบซื้อนะคะ ส่วนถ้าขาดทุนนะคะ เราต้องจ่ายมากกว่าได้นะ ขาดทุนนะคะ จะเท่ากับ ซื้อ ลบขายนะคะ ขายลบซื้อแสดงว่าค่าขายมากกว่า ซื้อลบขายค่าขายมากกว่านะคะ อันนี้ต้องทำความเข้าใจก่อนนะว่ากำไรคืออะไร ขาดทุนคืออะไรนะคะ บอกพี่ขาแล้วขาดทุนกำไรคืออะไรคะ มีทั้งขาดทุนมีทั้งกำไรอ่ะคำนี้น่าสนใจนะคำว่าขาดทุนกำไรเนี่ย นะ มันจะเป็นคำพูดที่พวก พ่อค้าแม่ค้าเขาชอบพูดนะ ขาดทุน กำไร นะคะ ขาดทุนกำไรอันนี้พูดขำๆแล้วกันนะ ขาดทุนกำไร แสดงว่าเขายังได้กำไรอยู่ แต่กำไรได้น้อยกว่าที่เขาคาดไว้ เขาเรียกขาดทุนกำไรนะคะ feel แบบแม่ค้าจากจีนเนาะว่าแบบเอ้ยเนี่ย ขายเงี้ยขาดทุนกำไรหมดเลย แทนที่จะได้กำไรตัวละ10 บาท เขาได้กำไรตัวละ5 บาท ก็เขาก็ขาดทุนกำไรแหละ ที่จะได้กำไรเยอะๆเนาะอ่ะอันนี้เป็นภาษาเมาส์นะ ภาษาเมาส์นะคะ เอาไว้ดูเฉยๆเก๋ๆรู้เก๋ๆนะคะ โอเค มาดูเรื่องเปอร์เซ็นต์เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะอ่ะเราจะพูดถึงขาดทุนกี่เปอร์เซ็นต์ได้กำไรกี่เปอร์เซ็นต์นะคะเอามาดู มันจะเป็นเปอร์เซ็นต์ค่ะ นะ เราจะพูดถึงเรื่องเปอร์เซ็นต์เนาะ อย่างเช่น 20% ค่ะ 20% เราจะมองเป็น 2 แบบเนาะ จะมองเป็นแบบ 20 ส่วน 100 ก็ได้นะคะ หรือจะมองเป็นทศนิยมก็ได้นะคะ เป็น 0.2 ก็ได้ อยากมองแบบไหนก็มองนะคะ โอเค แล้วมันจะมาอยู่ในโจทย์แบบนี้ อ่ะ 20% ของ x จะเท่ากับ 20 ส่วนด้วย 100 คูณด้วย x หรือเรามองแบบรวดเดียวแบบคนเก๋ๆก็คือ 0.2x ค่ะ จบนะคะ เพื่อความเร็วนะคะ พยายามมองไปให้ถึงว่า 20% ของ x คือ 0.2x นะคะ เราคูณเศษส่วนกันเซียนกันแล้วเนาะ มองแบบนี้ไปเลยนะคะ แล้วเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันจะมีพูดถึงเรื่องเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นกับลดลงนะคะ มีแค่2ทางเท่านั้นนะ ไม่เพิ่มขึ้นก็ลดลงนะ เปอร์เซ็นต์เท่ากัน เปอร์เซ็นต์เท่ากันคือซ้ายเท่ากับขวานะ เขาจะไม่ใช้คำนั้นเนาะ เปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นกับเปอร์เซ็นต์ลดลงนะคะ พี่จะมี สูตรให้นะคะ แต่สามารถเอาไปใช้ได้ หลายรูปแบบเลยนะ อ่ะ มาดูกัน พี่จะพูดถึงเรื่องเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นกับเปอร์เซ็นต์ลดลงนะคะ ในทีเดียวเลย เปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้น หรือลดลงนะคะ อันข้างบนเนี่ย ไอ้บาร์ข้างบนเนี่ย คือเรื่องเปอร์เซ็นต์อย่างเดียวนะ แต่เปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นลดลงดูตรงนี้นะคะ คือ P เท่ากับ P 0คูณด้วย1ลบ R มี2อัน P เท่ากับ P 0คูณด้วย1บวก R พี่คะคืออะไรคะ งงไปหมดแล้วค่ะ อ่ะ ขอตีกรอบไว้ก่อน เราจะใช้2สูตรหลักนี้ แทบทุกอย่างในเรื่องเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นลดลงนะ เอาไปใช้นะ ซื้อของ discount ในห้างเซ็นทรัล นะ ลดราคากี่เปอร์เซ็นต์ on top มี member card มี the one card มีการ์ดบ้าบอคอแตกอะไร สามารถคิดได้หมดเลยนะคะ กดมือถือ แล้วก็เปรี้ยวบอกว่าฉันคิดเร็วกว่าเคาน์เตอร์อะไรเงี้ย ซึ่งเขาก็ไม่ได้มีส่วนลดเพิ่มนะ แค่ชนะในใจนะลูกนะ อ่ะ โอเค เรามาดูกัน P กับ P 0และ R คืออะไรนะคะ เอา P 0ก่อน P 0แน่นอน พอมันมี0ปุ๊บ แสดงว่ามันเป็นค่าเริ่มต้นนะคะ P 0คือ ค่าเริ่มต้น จะเป็นอะไรก็ตาม นะคะ จะเป็นเงิน จะเป็นอยู่ในโจทย์แบคทีเรียก็ได้ แบคทีเรียเริ่มต้นจากจานเพาะเชื้อ ที่ก่อนทำการทดลองมีเท่านี้ ผ่านเวลาไป มันจะเพิ่มขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ แล้วมันจะเหลือเท่าไหร่ เพราะฉะนั้น P เฉยๆ คือค่าสุดท้ายหลังเพิ่มหรือลดนะ มันคือค่าสุดท้ายนะคะ เพิ่มหรือลด เพิ่มหรือลดดูตรงไหน ตัวนี้ค่ะ พี่คนนี้คือจะเป็นของลดลงนะคะ พี่คนนี้จะเป็นแบบเพิ่มขึ้นนะคะ แสดงว่าค่าข้างล่างเนี้ย เป็นค่า p เฉยๆ ของใคร ของลดลงนะ ค่าสุดท้ายหลังลดลงนะคะ ลายมือแย่สุดๆ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นค่าสุดท้ายหลังเพิ่มนะ P0 คือค่าแรกเหมือนกัน โอเค แล้วมาดู R บ้าง R คืออะไรนะคะ R ตัวนี้ R มันย่อมาจากคำว่า rate นะคะ rate มันคือเปอร์เซ็นต์นั่นเอง เปอร์เซ็นต์คือเปอร์เซ็นต์ส่วนร้อยนะ 20% คือเท่าไหร่ 0.2 นะคะ 0.2 เนาะ โอเค ถ้า 35% คือ 0.35 นี่มองแบบนี้นะคะ R 2 ตัวเหมือนกันนะคะ R rate ตัวนี้ เหมือนกันนะคะ ไม่ต่างกันเลย อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาดู example หน่อย example แบบลดลงเนาะ เพราะฉะนั้นลดลง keyword ของเขาคือพวก discount นะคะ discount หรือมีอะไรก็ได้ที่มันมีแนวโน้มที่ความหมายว่าลดลงอะนะคะ อันเนี้ยลดลง ส่วน keyword ของอันนี้ที่จะเจอบ่อยๆ ก็คือพวก tax VAT พวก tax นะ tax จะต้องเพิ่มจากราคาเดิมนะคะ สมมติว่า tax 7% ทุกคนจ่ายหมดอยู่แล้ว ไปเซเว่นก็จ่าย tax 7% นะคะ ซึ่งบอก อุ้ยพี่คะของราคา 10 บาท แล้วทำไมหนูจ่าย tax 7% มันก็ต้องมากกว่า 10 บาท อ๋อ มัน on top ไปแล้วไง 10% อ่ะ เอ้ย 7% อ่ะ มัน on top ในราคา 10 บาท 20 บาทไปแล้วนะคะ ลองไปดูใบเสร็จเซเว่นได้นะคะ ไม่ได้เข้านะคะ สปอนเซอร์ไม่ได้เข้านะคะ โอเค ต่อไป tax โอเค แล้วก็ interest หรือดอกเบี้ย ดอกเบี้ยก็เพิ่มขึ้นด้วย เราได้ดอกเบี้ยเราต้องดีใจนะ เพราะเราได้เพิ่มขึ้นเนาะ ดอกเบี้ย เอ้า ทำไมหาย โอเค ดอกเบี้ย อันนี้คือตระกูลเพิ่มนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามี example หน่อย สักหนึ่งเนาะ example สักหนึ่ง สีอะไรดี เอา example สีนี้แล้วกัน Example แบบเพิ่มๆนะ พี่บอกว่า เป็นคนฟุ่มเฟือยซื้อกระเป๋าแพงๆหน่อยนะคะ เอากระเป๋า เอากระเป๋าแบบสัก10,000แล้วกัน แบบพี่ค่ะแบบใช้เงินฟุ่มเฟือย เลขมันสูตรเยอะไง ก็เลยเลือก10,000เนาะ <laughs> อ่ะ ราคา 10,000 บาทนะคะ ราคา 10,000 บาท พี่บอกว่า discount ไป 10% นะคะ ข้อนี้ ทำแบบ discount 10% นะคะ 10% เพราะฉะนั้น เราจะต้องจ่ายค่ากระเป๋าราคาเท่าไหร่นะคะ discount ไป 10% แสดงว่าถ้า discount ไป 10% เราจะต้องจ่ายกี่เปอร์เซ็นต์ ต้องเข้าใจก่อน จ่ายไป 90% เข้าใจไหม มีอยู่ 100% เอาออกไปแล้ว 10% มันก็จะเหลือ 90% เพราะฉะนั้นข้อนี้เราต้องจ่าย 90% 90% ของอะไร ของราคากระเป๋า เพราะฉะนั้น ถ้าโจทย์ถามราคาลดก็คิด 10% ถ้าโจทย์ถามราคาจ่ายต้องจ่าย 90% อันนี้แหละ keyword ของเรื่องเปอร์เซ็นต์นะ ว่ามันเอาเปอร์เซ็นต์ของฝั่งไหน มองเป็นหลอดเต็มร้อย มีฝั่งหนึ่ง 90 มีฝั่งหนึ่งเป็น 10 เขาเอาไข่ เราเลือก เขาให้อะไรมา เรายื่นเลย เอาค่าจ่ายค่ะ เอาไปเลย 90 ถ้าเอาค่าลดก็เอาไป 10 โอเคนะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ถามลดละกันนะ อ่ะ แสดงว่า dis ไปเท่าไหร่ dis ไปก็เป็น 10,000 คูณด้วย 0.1 เห็นไหม 0.1 จะเท่ากับเท่าไหร่ จะเท่ากับ 1,000 นะคะ จะเท่ากับ 1,000 แต่ข้อนี้พี่ขอใช้สูตรจ่ายนะคะ จ่าย เราจะใช้สูตรว่า P0 คูณด้วย 1 ลบ R นะ เราจะใช้สูตรนี้นะ เพราะฉะนั้นจ่ายจะได้เท่าไหร่ P0 คือ 100 ราคา original ของกระเป๋าเนาะ 100 เราใส่ เอ้ย 1,000 10,000 สิ 10,000 ใส่ไป แล้ว 1 ลบ R ก็ใส่ 1 R คือ 10% 1 ลบ 0.1 มันจะเท่ากับเท่าไหร่ 100 คูณ 0.9 จะเท่ากับ 9,000 นี่ไง จริงๆ ถ้าเราใช้สูตรตั้งแต่แรกเราได้คำตอบเลยนะ ว่าเป็น 10,000 คูณด้วย 0.9 ถามจ่ายนะคะ เพราะว่าอะไร P เฉยๆ คือค่าหลังการลดแล้ว หรือหลังการเพิ่มแล้วนั่นเอง เราก็สามารถใช้ได้นะคะ อ่ะ อันนี้ตัวอย่างที่1นะคะ โอเค ตัวอย่างที่2นะคะ ตัวอย่างที่2 กระเป๋าราคาเท่าเดิมค่ะ นะคะ เป็นสินค้านำเข้าจ่าย tax หน่อย tax 7% ซะ จ่าย tax 7% ข้อนี้เรามาแบบ feel ใช้สูตรเลยถามว่า ซื้อ10,000เนี่ย จ่าย tax หลังจ่ายแล้วฉันสรุปฉันต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ กับกระเป๋าใบนี้ที่นำเข้ามี tax 7% นะคะ เพราะฉะนั้นจ่าย จะเท่ากับ P0 คืออะไร 10,000 คูณด้วย1ลบ R เปอร์เซ็นต์คือ 7 ใช่ไหม7ส่วนร้อยคือ 0.07 ก็เป็นลบ 0.07 ไปเลย จบนะคะ จบจะได้เท่าไหร่เนี่ย จะได้เป็น 10,000 คูณด้วย 0.93 นะคะ เอ้ย tax tax นี่หว่าไม่ใช่ลดลบนะคะ tax มันต้องเป็นบวกสิ เป็น 1 บวกด้วย 0.07 นะคะ จะเท่ากับข้างล่าง 10,000 คูณด้วย 1.07 นะคะ แอบโกงนะ แอบโกง อ่ะ เท่าไหร่ค่อยจะได้ 10,700 นะคะ โอเค 10,700เป็นไงเปอร์เซ็นต์พอคร่าวๆรู้เรื่องแล้วนะ อ่ะ พี่จัดจักรวาลใหม่ มีแม่งทั้งเพิ่มทั้งลดในข้อเดียวกันนะคะ เป็นแบบซื้อของแล้วมีบัตรหลายใบ มี member หลายใบนะคะ อ่ะ เหมือนเดิม อันนี้จะยำรวมกันเลยนะ ยำรวมนะคะ ยำรวมกัน อ่ะ ซื้อของราคาเยอะขึ้นนะคะ กระเป๋าเหมือนเดิมนะคะ ราคา 20,000 บาทนะคะ ดิสไป 10% ลดราคา 10% มี Member Card นะคะ Member Card Central หรืออะไรก็ตามนะคะ 5% ค่ะ มีต้องจ่าย tax ด้วยค่ะ 7% มี last year sale นะคะ โอ้ สิ้นปีแล้ว last year sale นะคะ อีก 5% สรุปว่าถามว่าฉันจะต้องจ่ายกระเป๋าเท่าไหร่เนี่ย จ่ายเท่าไหร่ ถ้าจะมานั่งทำทีละขั้นก็พอดีกัน มีกี่ตัวเนี่ย 1 10% 5% 7% 4 ตัวนะ ถ้าจะมาทั้งทำ4ขั้นก็จะดูขี้เกียจไปเนาะแบบเอาขั้นแรกทำขั้นแรกแล้วก็ไปดิสขั้น2ไปดิสขั้น3ไปดิสขั้น4ไม่ต้องนะคะ ข้อนี้เรียกว่า multiplying นะคะ คือคูณแม่งให้หมดเลยค่ะ คูณตัวไหนคูณอีตัวลดตัวเพิ่มนี่แหละ คูณมันให้หมดนะคะ เริ่มต้นจากค่า initial ค่าเริ่มต้นเนาะคือค่า p0 นะคะ ค่า p0 คือค่า 20,000 ค่ะ 20,000 คูณกับอะไร dis ไป 10% อ่ะแล้วก็นึกก่อน dis เพิ่มหรือลด ลด 10% ลด 10% เราต้องจ่ายเท่าไหร่ จ่าย 9 0.9 1 ลบ R 1 ลบ 0.1 ก็คือ 0.9 เนาะโอเค ต่อไปเป็น member member ต้องมีหน้าที่ลดราคา ใช่ไหม หน้าที่ลดราคา เพราะฉะนั้น member เท่าไหร่ member 5% ลดไป 5% 1 ลบ 0.05 ได้เป็น 0.95 ต่อไป tax tax อยู่ในตระกูลใคร ตระกูลเพิ่มใช่ไหม บวก 7%แสดงว่าก็ต้องเป็น 1.07 นะคะ 1 บวก 0.07 เนาะ last year sale ลดไปอีก 5% นะคะ ก็คูณด้วย 0.95 ห้ามเอาเปอร์เซ็นต์ไปบวกลบเด็ดขาดนะคะ เห็นมันลดเหมือนกันเอามาบวกกัน ไอ้ tax นี่ไม่นะ ไม่ ต้องคูณกันแบบนี้เท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นอ่ะพี่คิดมาแล้วนะคะ จะได้ 17,382.15 โอ้จ่ายน้อยจริง จ่ายน้อยจริงนะคะ อันนี้คือ final price นะคะ อันนี้คือจ่ายนะคะ ราคาจ่ายจริงนะคะ จ่ายจริงนะคะ จ่ายจริงราคาเท่านี้นะคะ มีพื้นที่เหลือไหม เดี๋ยวจะเติมโจทย์อีก <laughs> โอเค จ่ายจริง 17,000นะคะ ทีนี้มีคำถามเพิ่มอีก สรุปแล้วฉันลดลงไปกี่เปอร์เซ็นต์ ถามเปอร์เซ็นต์ที่ลดลงนะคะ ขอเพิ่มตรงนี้นิดนึงนะเขาเรียกว่า percentage นะคะ percentage percentage ถามว่า percentage คืออะไร เปอร์เซ็นต์ที่มันมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างเช่นวันนี้ฉันมีเงิน 1,000 บาท พรุ่งนี้ฉันมีเงิน 1,500 คำถามถามว่าฉันมีเงินเพิ่มขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ อันเนี้ยคือ percentage นะคะ สูตรง่ายมาก จำไว้ differ หาร original คูณ100ใช้ได้หมดเลยนะ สูตรเนี้ย differ หาร original คูณ100มันคืออะไร มันคือเปอร์เซ็นต์ yield ในเคมี เปอร์เซ็นต์ yield เปอร์เซ็นต์ purity ต่างๆ อะไรพวกเนี้ย สามารถหาได้มาจากอันนี้ทั้งหมดเลยนะคะ differ มาจาก difference นะคะ difference คือผลต่างนะคะ ผลต่างคือเท่าไหร่ หารด้วย original original คือมันเทียบกับใครนะคะ ผลต่าง อันนี้คือผลต่างเนาะอ่ะ ผลต่าง original คือเทียบกับใครนะคะ แล้วก็คูณร้อยร้อยร้อยรู้อยู่แล้วเนาะว่าเป็นอะไรนะคะ ข้อนี้ถ้าอยากถามเปอร์เซ็นต์เราจะทำไง เปอร์เซ็นต์ผลต่างนะคะแบบพี่คะจะต้องเอาค่าก่อนหน้านั้นหรือค่าตรงไหนเอามาลบกันก่อน มันมีสูตรให้จำไม่ต้องจำเธอดูแค่ตัวเลข 20,000 กับ 17,000 เธอคิดว่ามันเพิ่มหรือมันลด มันลดลง เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปแคร์เลยว่าอุ๊ยเดี๋ยวทำแล้วมันจะติดลบ ถ้าติดลบแปลว่าลดลง ไม่ต้องดูด้วยตาเปล่า สิ่งพวกนี้สามารถดูด้วยตาเปล่าได้ ว่ามันลดหรือมันเพิ่มนะคะ อันนี้มันลดแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นเอาตัวมากลบตัวน้อยเลย หมดปัญหาเรื่องเครื่องหมายนะคะ เอาตัวมากลบตัวน้อยก็เป็นเอา 20,000 นะคะ ยังเห็นอยู่เนาะหน้าจอ 20,000 ลบกับ 17,382.15 นะคะ ส่วนด้วย original สิ่งที่จะผิดคือ original นะคะ เพราะไม่รู้ว่าจะใช้ 20,000 หรือ 17,000 ดีนะคะ ข้อนี้จะต้องใช้ 20,000 เพราะเทียบว่ามันเพิ่มขึ้นหรือลดลงจากเดิม จากเดิมคือราคากระเป๋า 20,000 นะคะ เพราะฉะนั้นต้องเป็นหารด้วย 20,000 ค่ะ แล้วคูณด้วย100 จบเลยนะคะคำตอบได้เท่าไหร่ เอาไปคิดเอาเองนะคะ อันนี้สอนเรื่อง percentage นะคะ percentage เปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นหรือลดลงนั่นเอง อันนี้จะไม่เกี่ยวกับเรื่องเปอร์เซ็นต์นะ เปอร์เซ็นต์ที่มันมีอยู่นะ เปอร์เซ็นต์ที่มันมีอยู่มันไม่สามารถรวมกันได้นะ อันนี้พี่ปางพูฟแล้ว เดี๋ยวพี่ขอใช้เครื่องคิดเลขหน่อย เลขเยอะไม่ไหวค่ะ 17382.15 หารด้วย 20,000 อ่ะ คูณ100อ่ะ มันจะได้เป็น 13.09% อันนี้พี่ปัดมาแล้ว อ่ะ 13.09% ซึ่งไม่เท่ากันไหมถ้าเอามาบวกกันเนี่ย เอามาบวกกันได้เท่าไหร่เนี่ย 10 20 27 ถ้าลด 27% ร้านเจ๊งนะ <laughs> เพราะฉะนั้นเปอร์เซ็นต์ไม่สามารถบวกกันได้ทั้งสิ้นนะคะ ค่าที่ถูกต้องคือเขาลดไป 13% นั่นเองนะคะ อันนี้เป็นตัวพิสูจน์แล้วนะ ห้ามเอาเปอร์เซ็นต์มาลบบวกกันเด็ดขาดนะคะ ข้อนี้จะเป็นเรื่องการทาสีบ้านนะ รับบทหลายอย่างเหลือเกินนะทาสีบ้าน paint บ้านนะคะ paint บ้านเป็นสีชมพูกับส้มนะ เราต้องมีบ้านของใครเนี่ย <laughs> ทำไมต้องทาสีชมพูกับส้มด้วยนะ แปลนแหลนสุดๆนะคะ อ่ะเขาบอกว่า paint room นะคะ 60% จะเป็น pink 40% จะเป็น orange นะคะ อ่ะ พี่ขอไฮไลท์ก่อน ข้อมูล 60%เป็น pink 40%เป็น orange นะคะ แล้วหลังจากนั้นเขาบอกว่าเขาเริ่มจากการ paint เขาจะมีถังสีนะคะ ถังสีมีทั้งหมด 3 ถังด้วยกัน โดยถังละ 1.5 ลิตร 1.5 ลิตร พี่มองเป็น 1,500 เนาะ 1,500 ml นะคะ มีสีอะไรบ้าง มี red yellow white นะคะ ก็จะเป็นสีที่เตรียมผสมนะคะ อ่ะ พี่ขอเขียน condition ตรงนี้เลย จะได้เขียนทีเดียวนะคะ อ่ะ สิ่งที่เขา given นะคะ คือ 60%เป็น pink นะคะ 60%ของผนังจะเป็น pink แล้วก็จะใช้ 40%จะเป็น orange นะคะ เขาบอกมาในรูปแบบเปอร์เซ็นต์ มีสีอะไรบ้าง มี red นะคะ มี yellow นะคะ แล้วก็มี white นะคะ สีขาวนะคะ อันนี้คือหนึ่งถังเต็มนะ ก็เป็น 1,500 ml ทุกถัง อันนี้คือเริ่มเปิดถังเลยเปิดสีหมาดๆเลยนะคะ ก็จะเป็น 1,500ต่อถัง โอเค หลังจากนั้นเขาบอกอัตราส่วนที่เขาจะเริ่มผสมและต่อจากนี้นะ mix equal amount น่ะเจอคำว่า amount อีกแล้วนะคะ คือ mix equal <laughs> เจอคำว่า amount เนี่ยเธอเอาไปฝันแน่นอนเลยเนาะ mix equal amount คือ red กับ yellow อ่ะสองอันเนี้ยไม่รู้เท่าไหร่อ่ะ แต่สองก้อนเนี้ยใช้ปริมาณที่เท่ากัน equal amount คือปริมาณเท่ากันเนาะปริมาณเท่ากันทั้งสองอันนะ ไม่รู้ด้วยเท่าไหร่ เป็นอัตราส่วน1ต่อ1นั่นเองนะคะ เอา orange ก่อนนะ orange ใช่ไหม orange เนาะโอเค orange เขาใช้ 40%นะคะ โดยใน 40%เนี่ย มี red นะคะ red ต่อ yellow เนี่ย เป็นอัตราส่วน1ต่อ1นะคะ1ต่อ1ต่อไป pink ค่ะ pink จะมีทั้งหมด 60%โดยมี red กับ white นะคะ อ่ะเขาบอกว่า mix กันแบบ ratio 1ต่อ3ใคร1 red 1 white 3นะคะ ก็จะเป็น1ต่อ3อ่ะ แล้วก็ไม่ได้ให้อะไรมาอีกเลยนะ โอเค มาดูparagraph นี้นะคะ เขาบอกว่าamount of red orange กับ pink เนี่ย ถ้าทาอะไรเสร็จแล้วเนี่ย เขาบอกว่า he had 900 ml ของ yellow left นะคะ left คือเหลือนะคะ ใช้ทั้งหมดอะหลังจากทาสีแล้ว เหลือ yellow อยู่9 900นะคะ เหลือ yellow อยู่ 900 โจทย์ถาม red left เท่าไหร่ ให้ yellow left มา เราจะเทียบ red left ยังไง ข้อนี้เรามองที่เปอร์เซ็นต์ที่ใช้ เปอร์เซ็นต์ที่โผล่มาให้เห็นเนี่ย มันคือเปอร์เซ็นต์ use ใช่ไหม อัตราส่วนต่างๆที่เนี่ยเขาบอกเปอร์เซ็นต์ที่ให้มาเนี่ย คือเปอร์เซ็นต์ use ทั้งหลายนะคะ แสดงว่า use กับ left เราจะหาได้โดยไง เอา total เอา1,500ลบกับ use จะเท่ากับ left ใช่ไหม1,500ลบ use จะเท่ากับ left นี่ เราได้ความเข้าใจตรงนี้มาก่อน อันนี้เราต้องรู้เองนะคะ มีอยู่ใช้ไปแล้วมีใช้เหลือเหมือนเคมีเลยไหม มีใช้เหลือสุดๆนะ มีอยู่1,500ใช้ไปเท่าไหร่แล้วค่อย left นะคะ เพราะฉะนั้น yellow เรารู้เลยนะคะ yellow เรารู้เลยว่ามันใช้เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นโจทย์เขาให้มาว่า yellow left นะคะ yellow left 900แสดงว่า yellow use คือเท่าไหร่ คือ1,500ลบ
อ๋อ 600
600 เออ600 ml แล้วมาดูอัตราส่วนกันมา อัตราส่วนเนี่ย red กับ yellow เนี่ย red กับ yellow บวกกันได้ orange ใช่ไหมอัตราส่วนเป็น1ต่อ1แสดงว่าใน orange 40 มี red ที่ใช้อยู่ 20% มี yellow ใช้อยู่เท่าไหร่ 20% เพราะฉะนั้น60 600 ml จะเท่ากับ 20% เพราะเปอร์เซ็นต์นี้เป็นเปอร์เซ็นต์ use ทันปะเออ เราเทียบเลยอัตราส่วนนะคะ เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน เราจะเทียบกับ red เนาะ หาก่อน red เปอร์เซ็นต์มีเท่าไหร่ red ที่ใช้ red มันอยู่ใน pink อีกอันหนึ่งใช่ไหม pink อันนี้เป็นอัตราส่วน1ต่อ3ทำเป็น1ส่วน4คูณ60ได้ไหม หาว่า อัตราส่วน1ใน3อ่ะ ใน60อ่ะ เปอร์เซ็นต์อ่ะ มีเท่าไหร่ หาร4ไม่งงนะ เพราะ red 1ส่วน yellow เอ้ย white 3ส่วนรวมกันเป็น4ส่วน โอเค รวมกันเป็น4เป็น1ส่วน4คูณ60ได้เป็น
15
15% เพราะฉะนั้น red มีเท่าไหร่ไม่ต้องคิดไว้ โจทย์ไม่ได้ต้องการนะคะเพราะฉะนั้น red total นะคะ red total มีอยู่เท่ากับ 35% นะคะ 35% เทียบเลย นะคะเทียบเลย เทียบจาก use เนี่ยแหละ เพราะมันเป็น term use นะคะ เพราะฉะนั้น 20% จะเท่ากับ 600 และถ้า 35% จะเป็นเท่าไหร่ ตั้งเลย 600 ml จะมีอยู่ 20% แต่ถ้า red use 35% จะเป็นเท่าไหร่นะคะ ข้อนี้ red use จะมีค่าเท่ากับ 1,500 คือ red use เนาะ เพราะฉะนั้น red left เป็นเท่าไหร่ จะเท่ากับ 1,500 ลบ 1,050 จะเท่ากับ 450 ml คือคำตอบ ตอบข้อ D เอ้ย ตอบข้อ C cat ข้อนี้อัตราส่วนรัวๆเลย